อยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว เอาปลาสาโอ้โห โอ้โหอีกแล้วเหรอ <laughs> โต สาย12 ปอนด์ผมอีกแล้ววัด เอ้ยไปนู่นแล้วครับ อยู่ครับผม ติดแต่บางแต่สาย12 ปอนด์นี่ผม <laughs> เบ็ดเบิร์ดซ้ำนี่บางปลาพงแดงโดยม้ามันจะอยู่ข้างลิงเพราะฉะนั้นเราต้องไปย้อนข้างลิงกลางคลองมันไม่กินโอ้ปลากินคันใหญ่ครับผมมาไปแล้วดึงคันคูไปเลยนุ่นปลากินครับ กำลังจะไปผูกตาเบ็ดนี่มีปลากินครับผมปลากิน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 วัดนี่แน่ บ่าย 3 โมงครับผม วันนี้มาตกปลาข้างกระชังกันครับเอาเหยื่อปลาทูแขกมาครับประมาณ6 ตัวครับแล้วก็เบ็ดมา2 คันนะครับวันนี้ เอาคันตกปลาใหญ่มาคันหนึ่งตกปลาเล็กมาคันหนึ่งครับ ตกปลาเล็กนี่ใช้สาย12 ปอนด์นะครับ แล้วก็สายหน้า12 ปอนด์ครับคันใหญ่นี่เป็น PE 2นะครับแล้วก็สายหน้านี่ใหญ่หน่อยนะครับเดี๋ยวลองดูครับผม ตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับ น้ำขุ่นหน่อยครับ ไปครับลุยหาปลาแกงข้างกระชังกันครับวันนี้ เดี๋ยวไปผูกเบ็ดที่ศาลาก่อนแล้วค่อยลงมือลุยกันครับ ปลากะพงแดงครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับประมาณฝ่ามือ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันก่อนครับ คายได้นี่ ยังไม่ได้ปลาเลย วัดนี่แน่อยู่แล้วครับผมอยู่ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้สาย12 ปอนด์ครับวัดหนักเลยครับ อะไรวะ นี่ นี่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  นี่นี่นี่โอ้ข้างปลานะผม <laughs> กลืน ข้างไปไงกับสาย12 ปอนด์ไปก่อยห้านที่ทำไรมัน กลืนปลาทอดตัวแรกมาแล้ว เกี่ยวคาด นี่กับสาย12 ปอนด์เราข้างปลานะครับ ข้างปลานะครับผม ปลาอยู่ไหนนี่ อยู่แล้ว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  อยู่แล้วอยู่แล้ว เอาปลาซ้ายโอ้โห ลงมาแต่ไหนนั่น ได้ปลาซ้ายเชย ดึงครับผมดึงดึงดึงวัดนี่เนี่ยอยู่แล้วอยู่แล้วครับผม อยู่แล้ว แบตเบอร์สาย12 ปอนด์ผมไม่กล้าหนักนะครับนี่แบตเบอร์3ด้วยครับผมโอ้โอ้ โอ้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  อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ย กดอยู่ครับ อ๋อข้างปลานะผมตัวสวยเลย ข้างไฟตัวใหญ่ใช้ได้ กับสาย12 ปอนด์นี่บัดนักมดนี่แยกเหล็กใหญ่กว่า <laughs> นี่ข้างปลานะครับผม ช่วงนี้ไม่มีปลาใหญ่เลยครับผมหายากมาก มีแต่ปลาเล็กๆ ตอนอีกแล้ว ตอนอีกแล้วครับ อ้าวสายไปทางขวามือแล้วครับเดี๋ยวลองวัดดูครับ วัดนี่เนี่ยอยู่แล้วครับผมโอ้โห โอ้โหอีกแล้วเหรอ <laughs> โต สาย12 ปอนด์ผมอีกแล้ววัด เอ้ยไปนู่นแล้วครับจะไปหา ฟองน้ำครับผม โอ้ขี้ตังเบ็ดครับ ยกได้ไหมเนี่ย โอ้ขี้ตังเบ็ดขี้ตังเบ็ดนะครับ ไหวไหมเนี่ย ไม่มีสวิงนะครับ เรียบร้อยครับผม ขี้ตังเบ็ดครับตัวที่3นี่สวย โอเคได้อยู่ครับผม โชคดีครับ ขี้ตังเบ็ดนี่มีเบ็ดอยู่ที่หางนะครับ ต้องระวังนะครับ คมเหมือนใบมีดเลยครับ โอ้ยยังอยู่ไหมเนี่ย โอ้ย มันจะยากๆหน่อยครับผม ต้องระวังครับ เอาแล้ว แล้ว <laughs> ปลามเปล่าจะไม่ได้อยู่กันวันนี้ <laughs> โอ้ ติดปลายปากนิดเดียว ไอ้จ้า อันตรายนะครับเนี่ย โอเค อยู่นะ ขี้ตังเบ็ดนะครับนี่ได้มาแล้ว 4:42ครับได้มา3ตัวแล้วครับผม ไปฟัง เอาแล้ว เอาแล้ว เอาลูด ปูไหมอ่ะ
ไม่ใช่ปูปลา
ปลานึกว่าปูไปฟังไอ้นู้นเนี่ยบางไอ้ยันบาไฟนู้น ได้พวกปลาขุดคูดปลาทรายปลาดุก ได้อยู่พันนั้นเนี่ยบาง โดยม้าจะเป็นปลาทรายม้าไฟนู้น <coughs> กับขุดคูดเอาเช้าวันแน่ วันเช้ายังไม่ไปต้องไปวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ไอ้เด็กๆมันยึดงานกันเนี่ย ตึงก็ไปกัน วันเสาร์มันไม่ยึด อยู่ครับผม ติดแต่บางแต่ซ่า12 ปอนด์นี่ผม <laughs> เบ็ดเบิร์ดซ้ำนี่บาง เออ วัดเซี่ยวเลยบางเออ ซ่า12 ปอนด์นึกว่าเบ็ดเบิร์ดซ้ำ โอ้ออกข้างไฟตัวใหญ่บางครับ โอ้ข้างไฟตัวใหญ่เลยนะ <laughs> <laughs> ไม่พอวิทย์ติดเส้นไม่ก่อยห้านทำได้เลยนี่ข้างปานสีชมพูครับสวยข้างไฟสีชมพูบาง
เด็กจริง นี่แต่งงาน
ครับ
เอา ทางเพอ้วผัดไส้ เรากินไส้ได้แต่ว่าไม่อาจกินมันตะโมกเลยไม่แตก
จริงจังเลย
กินจริงจังเลยกินมันตะโมกเพนี่
ใช่ กินจริงจังเลยปลาผ่องแดงโดยมะมันจะอยู่ข้างลิงเพราะฉะนั้นเราต้องไปย้อนข้างลิงกลางคลองมันไม่กิน เนี่ยมันจะอยู่แถวๆข้างลิงแบบนี้
ปีนี้ไม่ได้กินเรียนผีน้องเคย
ไม่เลยเราไม่ได้กิน เราเดินทุกวันนี่ ยังไม่ได้เลย
เปลี่ยนบ้าน
ไอ้แจ็คดูรัดวะ
เปลี่ยน
เอาดูรัดมาแจ็คดูรัดเป็นหมื่นหน่วยได้เลยวะ
บ้าน
เปลี่ยนปั้น
อ๋อ นึกว่าเรียนบ้าน
แกไม่อ่านแจ็คว่าทีนี้เรียนไม่ดีดูนะ เนี่ยแจ็ค ไม่ดี มันกลายเป็นอ่อนเลยเรียนนะ
มันจะเป็นเรียนบัตรวีนไหม
เรียนบัดวินอ่อนเรียนอ่อนเลย
มัน ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกบัตรวีนแน่นั้น
เรียนมันไม่ว่าฝนตกมันไม่เปลี่ยนที่
นะ
ผงแดง4-5 ตัว หนักใส่จานเพี้ย
ข้าง บางข้างโปบังโกบ้านนะ ตรงนั้นปลามันชอบข้าวอยู่กัน ข้างโปบังโกบ้านปลาชอบอยู่ใต้โปนั่นนะ
ปกติถ้าผมวางมีอยู่แล้วแหละ
โอ้ดึงตายแล้ว ดึงหนักเลยครับนี่ผมสาย12 ปอนด์นะครับไม่รู้ปลาอะไรครับบ้าไปแล้วดึงคันคูไปเลย
นึ่งได้ตัว
มันดึงคันก็คูดลงไปเลย
จริงๆ
นี่บอดไส้เล็กถึงวันนี้เนี่ย เห็นตัวก่อนได้เลย ขอเห็นตัวก่อนเด้อ ขอเห็นอ๋อข้างไฟ ดึงไปไม่หันอย่าวิทเลย
โอ้ยอะไรวะ
ข้างปานครับไม่กล้าวัดเลยครับผม มันดึงคูลงไปไม่หันวิท กลืนอีกแล้วข้างปานครับผม
กลางไฟดอกมากกว่านี้
นี่ข้างปานตัวสวยเลยครับไม่กล้าวัดเลยครับโอ้ปลากินคันใหญ่ครับผมมาไปแล้วดึงคันคูไปเลยนุ่นปลากินครับ กำลังจะไปผูกตาเบ็ดนี่มีปลากินครับผมปลากิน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 วัดนี่แน่ อยู่ไหม อยู่ครับอยู่ โอ้กระพงแดงครับผม พงแดงพงแดงนี่กระพงแดงครับเอ้ยติดนิดเดียว
ทำเร็วเลย
เอ้ยติดนิดเดียว <laughs> เอ้ยกระพงแดงได้อยู่ได้อยู่ดอกไฟฟื้อ ได้แล้วนี่กระพงแดงครับป้าไปแล้วติดนิดเดียว <laughs>
จุดไหนจุดไหนอยู่
เห็นไหมกูบอกแล้วมันอยู่ข้างลิง
ผมยื่นหัวไปแล้วนะคนลงย้อนลงตรง ถึงดอกหูไป
กะพงแดงครับ ไซส์สวยครับผมบอกแล้วปลาอยู่ใกล้ตลิ่งนะครับนี่ใกล้ตลิ่งจริงๆเลยครับนี่ติดนิดเดียวครับผม ติดเอากับหลายครั้งนี่
ติด
กะพงแดงครับผมผ่าน6 โมงพอดีครับผม กลับแล้วนะครับวันนี้ได้แล้วครับปลาแกงครับนี่ ครับ มีปลากะพงแดงครับผมขี้ตังเบ็ดครับแล้วก็ข้างปลาอีก4 ตัวนะครับได้อยู่ครับวันนี้ปลาแกงเรานะครับไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ